อันนี้ถังนี้ ดูดูนะ อันนี้เบอร์เบอร์สิบห้านะนี่เบอร์สิบห้า อ่ะมาดูทางนี้หนูมามาทางนี้มา มาดูรอยแผลกรีดนะ รอยแผลกรีดเนี่ยนี่นี่ยาวมานี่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  ครึ่งหนึ่งของลำต้นนะ เรากรีดครึ่งของลำต้น ดูนะดูเปลือกหนานะ เปลือกหนาหนึ่งเซนนะนี่หนึ่งเซน อันนี้เปลือกสองนะนี่ อันนี้เปลือกสองหมายว่าเราเรากรีดซ้ำแล้วนะนี่ขนาดเปลือกสองยังหนาเป็นเซนเลยนะนี่ยังหนาเป็นเซนนะขนาดเปลือกสองนะ อย่าลืมนะถ้าท่านอยากได้น้ำยางแบบนี้ ให้เปิดแผลเนี่ยครึ่งหนึ่งของลำต้น กรีดวันเว้นวัน ทีนี้ทางพื้น ใส่ขี้ไก่ผมใส่ขี้ไก่นะทางลำต้นฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็มนะ ยางนี้ อายุยี่สิบถ้าถ้า ถ้า เดือนมิถุนาเนี่ยเขาก็จะ ยี่สิบปีเต็มแหละแต่ถ้านับปีพศขึ้นปีที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะอันนี้คู่ถังเบอร์สิบหกนะ
จ้า
นี่ลองเทียบกับขวดเบียร์ช้างนี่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 แม่ว่านี่
จ้า
ขวดเบียร์ช้างนี่ เต็มถังเลยนะนี่
อ
ขวดืเบียร์ช้างเนี่ยเต็มถังนะนี่เจ็ดมีดนะนี่เจ็ดมีดครับ
ม
อ่าเราเปลี่ยนมุมนะงวดก่อนเราเอาตั้งกับพื้นดินวันนี้เอามาบนแคร่ ที่มันเป็นแบบนี้นะลุงนะฟังนะที่มันเป็นแบบนี้นะผมจะพูดให้ลุงฟังว่า อ่า ใส่ขี้ไก่เยอะๆเออใส่
อื ม
ขี้ไก่ขี้หมู
อืม
อ่าเพราะว่าขี้ไก่และหมูเนี่ยมันกินหัวอาหารนะอ่าหรือใส่ขี้วัวขี้ควายก็ได้ครับแต่ถ้าอยู่ใกล้น้ำฟาร์มหมูน้ำล้างคอกหมูนั่นแหละคือโคตรปุ๋ย
อืม
ไม่ต้องทำมากครับไม่ต้องทำมากทำน้อยๆดูแลให้ได้
อืม
ดูแลได้แล้วเขาจะออกแบบนี้ครับนะอย่าลืมนะ ทางพื้นดินใส่ปุ๋ยคอก ทางลำต้นฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซม
แล้วฉีดอาทิตย์หนึ่ง
อ่า เอาสิบห้าวันครั้งก็ได้ครับนะ การทำสวนยางนั้นนะ ไม่ต้องทำเยอะบอกชาวบ้านว่าอย่าทำเยอะ ให้ทำน้อยๆให้ได้คุณภาพแบบนี้ครับนะ นอกจากจะให้น้ำยางเยอะแล้วยุงยังไม่มีอีก ยางพวกนี้อายุยี่สิบปีนะแล้วเขาจะอยู่ได้อีกสามสิบสี่สิบปีนั่นได้หรือไม่ได้ อ่าถ้าท่านรัฐมนตรีสนใจนะ เชิญมาเยี่ยมนะครับสวนอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครโทรมาก่อนนะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ครูสะเอ็มบุญเสนาเจ้าของสวนยางที่ให้น้ำยางมากที่สุดในโลกอ่าสวัสดีครับ ถ้าต้นยางในสวนของท่านนะถ้าต้นยางในสวนของท่านเป็นโรคราดำราสีชมพูไฟทอราเปลือกเน่า รากเน่า น้ำยางไหลนะครับหกโรคนี่นะ ท่านไปซื้อแกขนาดสิบลิตรมา แกเราขนาดสิบลิตรมา เอาหัวเชื้อ อี เอ็ม เติมไปนิดนึงเอายี่ห้อแอมโลก็ได้ หรือยี่ห้อก็ได้อย่างได้อย่างลิตรหนึ่งนะ เจ๊หยิบมาสองมือเหล้าขาวสองสองมือ สองมือนะครับอาเทเหล้าอาเทเหล้าขาวสองขวดนะเทให้หมดนะอย่าเหลือไว้กึบนะ <laughs> เอาวางไว้ครับวางไว้เอาหยิบมา น้ำส้มชูสองขวดครับน้ำส้มสายชูที่เขากินกับก๋วยเตี๋ยวนะวางไว้ครับวางไว้เอาต่อไปอากาศน้ำตาลลิตรหนึ่งปิดฝาให้แน่นแล้วเขย่านะเขย่าเขย่าเข้ากันพอเข้ากันดีแล้วเติมน้ำอีกหกลิตรมันก็จะพอดี เขย่าแกลลอนนี้มีสิบลิตรนะหมักเอาไว้สิบห้าวันสูตรนี้แก้โรคราดำราสีชมพูราทอทอราเปลือกเน่ารากเน่าน้ำยางไหลรวมทั้งทุเรียนด้วยนะ สงสัยนะโทรมาถามนะศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกครูสะเอ็มบุญเสนาสวนอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครอ้าวสวัสดีครับ
อยู่ข้างหลังมีข้างหลังเหรอ อยู่ข้างในทำหน้าที่วันนี้เป็นพระเอก ได้เข้ากล้อง
อันนี้ซุปเปอร์เอ็มครับนะส่งไปทั่วประเทศนะครับ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศก็มีพวกเขมรพวกลาวพม่ามาเลเซียครับนะ ส่งไปภาคใต้ภาคเหนือ ส่งไปทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางครับ แต่มีมี ตรงมาเลยครับมาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลย ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยมาเลยครับ มาเลย เอาพอแล้วมั้งมันไปได้อยู่แล้วมั้งพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตามพื้นหรือว่าใส่ตัวโคนต้น
อ่ะเอาเอาเอามุมหนึ่งก็ได้มาอีกมุมหนึ่งครับมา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  อ่าที่มาของโครงการ นี้นะครับนะ สืบเนื่องมาจากปี วันที่ยี่สิบ มกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเมื่อยี่สิบสี่ปีมาแล้วนะถูกไหมครับเมื่อยี่สิบปีแล้วพระท่านพลเอกเปรมเนี่ยท่านไปดูงานที่อุบล แล้วท่านก็มีคำบัญชาเนี่ยให้ผมไปศึกษาดูงานแล้วนำมาทำแล้วนำมาทำ ท่านสรุปโครงการว่ามันเป็นเรื่องที่อะไรนะ เป็นโครงการที่ดีมากนะ ช่วยเหลือชาวบ้านได้จริงต้นทุนถูกทำง่ายนะทำง่ายนะ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยก็จะเน้นว่า เน้นไปที่คนยากจนนะเพราะเป็นโครงการที่ว่าต้นทุนมันถูกไงและทำง่ายๆนะและจะเล่าให้ฟังว่าทำอย่างไรนะครับเราจะว่าทำใบยางหล่น เราต้องพักนะครับ เราต้องพักอันนี้จะเอาอีกสักรอบแล้วจะพัก มีคนถามว่าการพักหน้ายางนี่จำเป็นไหมนะ คำตอบก็อยู่ที่บัวขาวไง บัวขาวไง บัวขาวอายุสี่สิบปี ยังชกมวยได้สี่สิบกว่าเดียวนะยังชกได้ครับเพราะปีหนึ่งเขาชกแค่ สองสามครั้ง เขาต้องพักให้ร่างกายเขาฟื้นเหมือนคนแหละ ถ้าคนตั้งท้องทุกปีเนี่ยมันโทรมตายห่าเลยครับเหมือนกันยางก็เหมือนกัน เขาใบร่วงเนี่ยแสดงว่าอาหารในดินเขามีน้อย ฟังใหม่นะครับการที่ยางเขาใบร่วงออกมาเนี่ยแสดงว่าอาหารในดินมีน้อยเขาจึง สลัดใบทิ้ง เพื่อที่จะไม่ได้ปรุงอาหารเพื่อที่จะรักษาชีวิตเขาเอาไว้นะยางนี่นะ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยกูใช้ยาเร่งใช้ยาโดบได้ ออกจริง ใช้ยาเร่งออกจริงกรีดผ่าแรงได้จริงครับแต่สุดท้ายไม่ถึงสิบแปดปีโค่นทิ้งหมดครับ ขนาดเวลาเขาโค่นนะ น้ำยางแม้แต่เอาเอาเลื่อยยนต์ตัดต้นยางขาดเนี่ย น้ำยางจะออกมาเท่ากับขี้ตาคางคกยังไม่มีเลยอ่ะนี่หลุมนะ หลุมกว้างยาวประมาณ สองเมตรหรือเมตรครึ่งก็ได้ กว้างเมตรหนึ่งหรือเมตรครึ่งก็ได้ลึกประมาณนี้ประมาณนี้ครับนะ เวลาฝนตกมาครับน้ำก็จะไหลลงไปอยู่ในหลุมแบบนี้ครับ เป็นการเติมน้ำลงไปในดินนะเป็นการเติมน้ำลงไปในดิน ปากหลุมก็จะใส่ปลูกไอ้ ไม้ผลเอาไว้ก็ได้ครับอย่างนี้ครับนะ ทำนะครับนะทำนะเพราะว่า บ้านเราเนี่ยในภาคอีสานเนาะเวลาฝนตกมาเนี่ย เวลาฝนตกครับนะฝนตกอย่างหนักเนี่ยน้ำซึมลงไปดินแค่ข้อมือเดียวนะแต่ถ้าตั้งขุดหลุมแบบนี้นะน้ำก็จะ ซึมเข้าไปเติมเข้าไปอยู่ในดินครับนะทำให้ดินชุ่มชื้นครับนะยางของท่านก็จะ ให้ผลผลิตดีครับนะ ไม่มีพืชชนิดไหนนะ ที่จะปลูกแล้วอยู่ได้เป็นร้อยปีเหมือนยางพารานะ <laughs> ไม่มีพืชชนิดไหนนะ แล้วก็ไม่มีพืชชนิดไหนนะ ที่ปีหนึ่งจะขายได้ สิบหกถึงยี่สิบครั้งนะ เหมือนยางพาราถ้าขายเป็นยางก้อนนะ ผมเลยบอกเออยางพาราเนี่ยพารวยครับนะ อ่า ทีนี้ยางพาราเนี่ย ยางพาราเนี่ย อ่า ผมจะบอกชาวบ้านเสมอว่า ถ้าใส่ปุ๋ยคอกนะ ห้าปีสามหรือห้าปีใส่ครั้งหนึ่งห้ามใส่ทุกปีนะถ้าใส่ทุกปีมันจะงามเกินไปครับนี่คือสภาพสวนยางครับที่งามเกินไป ที่มันงามเกินไป มันจะไม่ทนต่อพายุฤดูร้อนนะ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีนะ ปีหนึ่งผมต้องใส่สองครั้งนะ ต้นฝนกับปลายฝนนะ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยคอกนะสามหรือห้าปีใส่ผมจะบอกว่าใส่มากใส่น้อยอย่างผมนะ พอมันเกิดพายุตรงนี้นะ ผมตัดต้นยางพาราตัดยอดที่มันโน้มนะตัด พอตัดปุ๊บ ผมได้ความรู้ใหม่ว่า เฮ้ย ยางพาราเนี่ยทำสาวได้ว่ะ เพราะหลังจากที่ตัดยอดออกมาที่มันถูกพายุพัดนะ มันขึ้นใหม่สวยกว่าเดิมอีกนะสวยกว่าเดิมอีก เห็นครั้งแรกตกใจเลยนะนี่ เห็นครั้งแรกตกใจเลยนะ เพราะว่ามันไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะนี่ นี่ นี่ ส่วนนี้คือส่วนที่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 เป็นโรคตะกี้นี่นะแต่ผมไม่มีหมายเลขติดเอาไว้เท่านั้นแหละอืม นี่ แต่กี้ผมพาคุณประชาดูแล้วนะว่าว่าผมกรีดน้อยนะ เรากรีดแผลกรีดนิดเดียวแต่ออกเป็นคู่ถังเลยนะอืม ทีนี้ พอเราทำไปทำมาเราก็ได้ความรู้ไปเรื่อยๆนะ